สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ อาจารย์คฑาเปิดดวง 12 ราศีช่วงนี้ ต้องระวังหน่อยสำหรับอาจารย์คฑาชินบัญชร เปิดดวงทั้ง 12 ราศี โดยพยากรณ์วันที่ 21 มกราคม 2568 ถึง 27 มกราคม 2568 ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม มีเรื่องให้คิดเยอะทั้งเรื่องตัวเอง และคนใกล้ชิดการงานมีดวงในการโยกย้ายเปลี่ยนงานได้รับข่าวดีจากงานที่สมัครไว้หากงานหนัก จะมีผู้ช่วยมาผ่อนแรงช่วงปลายตรงข้ามเหนื่อยเพิ่มเป็น2 เท่า อาจต้องรับผิดชอบงานแทนผู้อื่นงานเพิ่มพูนการเงิน มีโชคลาภจากการเดินทาง แต่มีแนวโน้มต้องเสียไปกับค่ารักษา และปัญหาที่ผู้อื่นหามาให้ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีความรักมี แนวโน้มได้พบรักกับคนอายุน้อยกว่าหากชอบเด็กอยู่แล้ว คงยิ้มออกส่วนคนมีแฟนแล้วรักมั่นคง แต่ต้องดูแลกันและกันให้ดีจะมีข่าวซุบซิบนินทาให้คิดมาก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ